สวัสดีครับผม ร้านบังดุลนะครับ อ่าวันนี้ก็จะมาแนะนำรังเก็บคืนไก่คืนนกกวักนะครับ รังเก็บคืนไก่คืนนกกวักนะครับอันละห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้นะครับอันละห้าสิบบาทนะครับ อ่าใครที่ทำรังเก็บหายหรือว่าทำบ่วงทำบ่วงเป็นหรือว่าทำรังเก็บไม่เป็นก็สั่งได้นะครับ อ่าแล้วก็ใครที่ซื้อบ่วงไปแล้วรังเก็บหายหรือว่ารังเก็บพังยังไงสั่งได้นะครับ อันละห้าสิบบาทนะครับรังเก็บ นะครับอันละห้าสิบบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับอ่า ก็จะถัก เอ็น เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับตรงนี้นะครับ เอ็น เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบรังหนอนของมันด้านในนะครับ เอ็น เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่าขอบจะเป็นขอบ เอ็น เบอร์สามร้อยนะครับ แข็งนะครับแข็งตัวนี้ เป็นขอบ M นะครับ N เบอร์สามร้อยนะครับ อ่า ก็งานละเอียดนะครับงานสวยนะครับงานสวย ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับมีราคาส่งครับเอาไปขายต่อนะครับ ก็มีมีราคาส่งให้นะครับ อ่าแต่ว่าถ้าซื้ออันเดียวสองอันหรือว่า สามสี่ อันเนี่ยต้องอันละห้าสิบบาทนะครับ อันละห้าสิบบาท ตรงนี้ผมจะทำใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็เล็กนะครับตรงนี้ เพื่อให้ใส่บ่วงเข้าไปนี่ครับ อ่าจะมีตอนนี้ก็มีสีแดงนะครับ สีสันสวยงามละเอียดนะครับงานสวยดูแล้วสวยนะครับ อ่าแล้วก็ตอนที่ใส่บ่วงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่บ่วงไว้อ่าข้อดีของรังเก็บคือมันจะทำให้บ่วงมันกลมนะครับ ถ้าใส่ตัวนี้บ่วงมันจะกลมนะครับ เนี่ยครับคือเราตัวเนี้ยอันละห้าสิบบาทเนี่ยตัวเนี้ย อ่าทำจะทำให้เอ็นนั้นคืนทรงทรง จะเป็นวงกลมนะครับถ้าไม่มีรังมันจะ อาจจะเป็นทรงไข่แบบนี้หรือว่าคอตกแบบนี้นะครับถ้าไม่มีรังเก็บ อ่าถ้ามีรังเก็บมันก็จะคืนสภาพเดิมนะครับเป็นทรงนะครับไม่เสียทรงเอ็นก็จะคืนรูปง่ายนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใส่คืนไก่คืนนกนะครับตัวนี้นะครับ อันละห้าสิบบาทนะครับใครที่สนใจรังเก็บคืนไก่คืนนก ก็สั่งซื้อได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์โทรเลยนะครับ อันละห้าสิบบาทครับสั่งอันเดียวค่าส่งห้าสิบครับ สั่งสองอันสามอันก็ค่าส่งห้าสิบบาทครับ สั่งห้าอันสองร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบครับผมอ่าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับรังเก็บคืนไก่คืนนกครับสวัสดีครับ